สวัสดีครับ ผมบอยรถสวยมือสองครับ อีกหนึ่งรถเด่นแนะนำนะครับกับ Toyota REVO PRERUNNER สองจุดสี่ E Smart Cab นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรายละเอียดตัวรถนะครับ ว่ามีความน่าสนใจแล้วก็จุดเด่นยังไงนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันที่ตอนตอนหน้าเลยนะครับ ตัวรถโครงสร้างเดิมหมดนะครับ สีสวยสีสีฝากระโปรงสวยนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector โคมรวมนะครับ กระจังหน้าโครเมียมพร้อมรังผึ้งขนาดใหญ่ พร้อมสปอตไลท์ด้านล่างนะครับ อันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะฮะ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ล้อแม็กขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ลายหัวก้านจากโรงงานยางดีนะครับ รายละเอียดโครงสร้างเดิมหมดนะครับ ผิวพรรณดีตัวรถเดิมทั้งคันนะครับ สีสวยนะครับ รายละเอียดรถดีนะครับ ได้ตัวยกสูงเกียร์ออโต้ cab นะครับ ใช้งานส่วนตัวได้นะครับ ใช้ในทางพาณิชย์ได้นะครับแชสซีสวยนะครับ ตัวรถโครงสร้างเดิมนะครับ ตัวหนังสือบอกรุ่นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูพื้นกระบะด้านหลังนิดนึงนะครับ ลอนกระบะสวยนะครับ liner ไม่มีช้ำนะครับ ตัวรถโครงสร้างเดิมหมดนะครับ รายละเอียดของตัวรถนะครับ ตัวรถราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ห้าสิบเอ็ด ห้านะครับ ปี สองพันสิบเก้า จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ สติ๊กเกอร์ชัดเจนนะครับ พาไปดูในส่วนของด้านข้างด้านนี้ก่อนนะครับ กระจกมองข้างขนาดใหญ่นะครับ ยางดีนะครับ รายละเอียดรถดี มีเสน่ห์ เดี๋ยวผมถอยให้ดูภาพรวมนะครับโอเคครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านในนะครับ กับ REVO Smart Cab นะครับ PRERUNNER Auto นะครับ สองจุดสี่ อี นะครับ พวงมาลัยแบบสามก้านทรงสปอร์ตพร้อมมาฟังก์ชันนะครับ วิทยุแบบ built-in นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เบาะผ้าสวยนะครับ ไม่มีช้ำนะครับ เดินด้ายเทาทั้งคันนะครับ นี่คือสภาพเบาะนะครับ ผ้าหลังคาสวยสะอาดนะครับ ไม่มีช้ำนะครับ แล้วก็เป็น Smart Cab นะฮะ อันนี้เป็นด้านหลังโอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของการทำงานของระบบไฟฟ้าภายในรถ และก็เครื่องยนต์แบบคร่าวๆนะครับ กับ Toyota REVO Smart Cab PRERUNNER สองจุดสี่ E Auto นะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทไปพร้อมๆกันอีกทีหนึ่ง รถใช้งานน้อยนะครับ ไมล์หลักหมื่นนะครับ ราย รายละเอียดรถโครงสร้างเดิมหมด ไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลนะครับ มาตรวัดทรงกลมนะครับ แบ่งเป็นด้านซ้ายวัดรอบและก็ด้านขวาความเร็ว ส่วนด้านล่างก็จะเป็นบอกระดับอุณหภูมิแล้วก็ดับเชื้อเพลิง พร้อมจอ display บอก information ต่างๆของตัวรถนะครับ ระบบ แอร์ นะครับ นี่เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับ ก็เรียกว่าคุ้มค่าทุกการใช้งานเลยนะครับ ไม่ว่าจะใช้ส่วนตัวนะครับ หรือว่าใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานครบหมดนะครับ ได้รถใช้น้อยนะฮะ เกียร์ออโต้กระบะแคปนะครับ ก็เรียกว่าตอบโจทย์การใช้งานได้ดีเลยนะฮะ ราคาตัวรถอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นกับห้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ ตัวรถรายละเอียดดีชัดเจนหมดนะครับ วิทยุแบบ built-in นะครับ ระบบปรับอากาศนะครับ ระบบเกียร์ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ สามก้านทรงสปอร์ตนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูในห้อง ส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ ว่ามีรายละเอียดยังไงนะครับ เดี๋ยวไปไปด้วยกันนะครับ ที่เปิดอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านขวาจะเป็นถังน้ำมันนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมเปิดกัน โอเคครับตัวรถโครงสร้างเดิมหมดนะครับห้องเครื่องเดิม นะครับเครื่องขนาด สองพันสี่ เทอร์โบนะฮะ ไม่มีชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำนะครับ โครงสร้างเดิมหนึ่งรถเด่นแนะนำนะครับน่าใช้ นะครับกับ Toyota นะครับ REVO Smart Cab สองจุดสี่ E PRERUNNER Auto นะครับราคาตัวรถที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นกับห้าพัน บาทนะครับ ยังไงผมขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ ผมบอลรถสวยมือสองนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ